แต่ว่าเอาเรือสำเภาสองลำเนี่ย มาวางนี่หันหัวเรือเข้า และเสริมกันตั้งแต่ส่วนตรงนู้นมาด้านนี้เนี่ย แล้วก็หันเข้า อุโบสถเข้าวัดเนี่ยนะฮะ ที่ดีเยี่ยมสองต้นนี้จริงๆมัน พี่พี่นึกภาพอ่าต้นนี้นะ มันจะตีแสกหน้าพี่อยู่ตลอดเวลา เหมือนเหมือนคนเราโดนไม้หน้าสามอ่ะ ตีแสกหน้า บ้านนี้เป็นพลังธาตุของธาตุไม้ใช่ไหมครับสีที่ดูดซับใช้สีของ ธาตุน้ำกับ ธาตุไฟเป็นอำนาจเป็นเมตตามหานิยมนะเรียกว่า หงส์คู่มังกรส่วนตรงเนี้ยถ้าเรามีในลักษณะของช้างเนี่ย เป็นโขลงอ่ะติดเนี่ย
ช้าง
ครับสอง
มาติด
สองฝั่ง
มาติดเหมือนกันกับไอเนี่ย
การตั้งศาลที่นี่ดีที่สุดคือตำแหน่ง ที่นั่นนั่นคือดีที่สุด
ลงรถ
ตำแหน่งที่รองลงมา ฝั่งนี้ ที่อาจารย์ให้เอาช้างมาวางสองข้างเนี่ยเพราะว่า บันไดที่หันไปทางที่มันตกอยู่เนี่ยเวลาดวงเราตกมันก็จะตกหนัก แต่พอวางช้างเป็นมหาอำนาจนี่ช่วยซอฟได้ส่วนตำแหน่งตรงนี้ให้ติดรูปม้าแปดตัววิ่งเข้าหมายถึงว่างานเงินบริวารทั้งแปดทิศเข้าบ้านเรา พระที่นี่สงบนิ่ง ตำแหน่งขวามือพระเป็นเหล่าเทพอันนี้โอเค แต่ว่า พญานาคอะพี่ต้องปรับเป็น หันมาทิศเดียวกับพระทั้งหมดเงินเข้าเยอะแต่ว่าเงินจะจ่ายเยอะมากเพราะว่าประตูประตูห้องน้ำกับประตูเข้าแล้วก็บันไดปะทะกันอย่างรุนแรง
ค่ะทำ
ปะทะกันอย่างรุนแรงหนึ่งเนี่ยเบาๆเนี่ยเขาเรียกว่าทะเลาะกันบ้านแตกถ้านอนตรงนี้มันไม่ค่อยนี่ต้องนอนให้เข้าล็อกตรงเลยพี่ นอนนอนตรงล็อกนี้เลย
เราล็อกตรงนี้
ใช่ถ้านอนนอนตรงนี้ <laughs> พี่ดูนะคานนี่ มันเสมือนมีคานที่ทับเขาอยู่ ปิดด้านนี้แล้วก็เอาพระวางตำแหน่งนี้ พระตรงกลางขวามือพระเป็นเหล่าเทพซ้ายมือพระเป็นราชการ นะ วางหันมาฝั่งนี้ทั้งหมดเลย แล้วจะดีเยี่ยมครับ ถ้าอยู่เป็นครอบครัว ถ้าหลังคาเสียแบบนี้ มันก็จะเกิดรักสามเศร้า
อย่าทำ ไม่ให้ทำ
เหมือนที่บอกว่าผู้ชายมีเมียใหม่ได้ผู้หญิงมี สามีใหม่ได้หรือ ได้เมียน้อยเขาเรียกว่ามีเมียน้อยเกิดขึ้น
แฟนพี่แหละมีเมียน้อยนะ
บอก
พี่เลิก เพราะอันนี้แหละ
ที่นี่เนี่ยอายุพันกว่าปีเครายาวประมาณนี้ สีขาวแล้วก็มวยผมด้วย ผมขาวถือไม้เท้าคดๆหน่อย นะครับก็เข้ามากล่าวตามอาจารย์นะครับเปิดเฮงดังปังรวยรวยพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านรวยเข็ดแต่ยังไม่เข็ดอย่าเพิ่งเลิกรวยหลวงเตี่ยบอกไว้
เฮง รวยรวยรวยพัน